ปูยักษ์พี่น้องปูยักษ์ มื้อนี้ยายติ๋มสิพาพี่น้องมากินปูยักษ์จ้า ตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเลย มาเด้อจ้ามากินปูนำยายติ๋มเด้อพี่น้อง ยายติ๋มสิพาพี่น้องมากิน นึ่งปูยักษ์ค่ะ ปูยักษ์นะคะ Giant Crab ค่ะ เบิ่งในกล้ามมันบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อีกสองตัวอยู่ข้างล่างพี่น้อง ชุบ นี่ อุ๊ยอุ๊ยน้ำหก เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันนะคะ พี่น้องมากินปูยักษ์นำยายติ๋มด้วยจ้า ปูยักษ์จ้ะปูยักษ์ โอ้ยฮ้อน เบิ่งกล้ามมันพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน กล้ามมันซ้ำแขนยายติ๋มเลย ฮ้อน เบิ่งแน่ อันนี้มันซ้ำกันกับนิ้วมือยายติ๋มเลย อันนี้มัน <laughs> ฮ้อน ตัวใหญ่กว่าหน้ายายติ๋มมึงเนี่ย <laughs> เบิ่งกล้ามมัน <laughs> แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มกับสิพาพี่น้องมากิน Giant Crab นะคะ ใหญ่คักพี่น้องมึงเนี่ย ใหญ่กว่าหน้ายายติ๋มพวก <laughs> เบิ่งกล้ามมันนี่พี่น้อง พวก ใหญ่ <laughs> สามตัวจ้าพี่น้อง ยายติ๋มสิกินเป็นบ่น้อมันตัวใหญ่ กินปูยักษ์ครั้งแรกนะคะพี่น้องค่ะ กินเป็นไหมน้อ เบิ่งในกล้ามเพิ่นก็ได้ ใหญ่คัก ยาวซ้ำนิ้วยายติ๋มเอาโลดยาวกว่านิ้วยายติ๋มอีก <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะพี่น้องค่ะ กินครั้งแรกค่ะ หักกาบมันออกก่อนเนาะ ง่ายคักเว้ย <laughs> หอม เนี่ย แกะเป็นบ่น้อบัดนี้ พี่น้อง หอมหอม หอมปูค่ะ หอมปู กินแนวใดพี่น้องบัดนี้ หวาน เนื้อมันหวานพี่น้อง หอม เนื้อมันสิอยู่ในกล้ามมันเนาะพี่น้องเนาะ มันแซ่บ มันดีดี แซ่บ กินกับสะระแหน่ เอาช้อนตักกิน <laughs> น้ำพริกรสเด็ด สามรส ยายติ๋มก็สิเอาลงนี่ ตักกินเลย โอ้ มันคักพี่น้องเอ้ย มันจ้วยจ้วย เนื้อหวานหวาน มันสดเนาะ ปูสด แซ่บ ต้นหอม กินกับผักชีนำพี่น้อง ยำให้มันหอมๆ เนาะ แซ่บ <laughs> มันพี่น้อง มันมัน แซ่บ สะระแหน่กะปลูกเอาพี่น้องเอ้ย ปลูกเทื่อนึงได้กินหลายปี สะระแหน่ ปลูกง่ายอยู่ ไปทุบก้ามมันมาเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มันไอ้เนี่ย ปูใหญ่มันก็มีเนื้อหลายเนาะพี่น้อง เคยกินแต่ปูน้อยๆ เบิ่งในก้ามมัน <laughs> ยายติ๋มไปพลุบมุนเอะแยะ <laughs> นึ่งจนอันนั่นพี่น้องเอ้ย ยายติ๋มนึ่ง ลืมคาว เนื้อฝอยดีขนาด กินเต็มปากเต็มคำพี่น้องเอ้ย มันใหญ่หลาย หักยากยาก เงียบแงบ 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 ลูกชายกับสามีบ่มักได้นี่พี่น้องเอ้ย กินโลดเพิ่นเว้าอาหารทะเล ยายติ๋มกินได้เบิด คำกินบ่เบิดก็สิแกะไว้ ถ้าเฮ็ดข้าวผัดปูพี่น้องเอ้ย ข้าวผัดปูก็สิกินผู้เดียวอีกแล้วเนาะ <laughs> สะแหน่ สะแหน่ สาระแหน่ จะมันมาคักพี่น้องเอ้ย ผักชีก็ซื้อเพิ่น ของเจ้าของปลูกบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ้ย มันอยู่เลิกๆ พี้นะพี่น้อง มันเด้นี่เนาะ แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ ป่นมันสิแซ่บบ่นอนี่นอ โทษทีพี่น้อง ดูดมือ ผักก็เอามาไว้ข้างๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันจะบังปู <laughs> กล้ามนี้ยังบ่ได้ไปทุบ กล้ามใหญ่เนาะ อีปูยักษ์ อีปูยักษ์
เอา แกะยากอยู่พี่น้อง มันตัวใหญ่เว้ย เอากล้ามมันออกก่อนเนาะ มัน แซ่บ โอ้ มันขนาดพี่น้องเอ้ย มันจริงๆ หล่น
มันพี่น้องเอ้ย มัน บ่เห็นหุ่ง อร่อย <laughs> แซ่บ เดี๋ยวยายติ๋มก็สิแกะพี่น้องเลย กินบ่เบิดดอก มันหลายมันใหญ่ อิ่มล่ะ <laughs> พี่น้องเดี๋ยวยายติ๋มก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า แล้วเราจังมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนนะคะ โชคดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>